สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ อาร์แอล Channel อีกเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันแบบเต็มๆ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ อาร์แอล Channel ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสีดำกริ๊งๆเอาไว้ด้วย เวลามีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ออยจะอัปเดตผักชีลาวนะคะ อันนี้คือแปลงที่2เนาะ หลังจากที่คราวที่แล้วเนี่ยออยก็ปลูกแล้วก็ได้เขาเรียกว่า ได้เป็นผลที่น่าพอใจเนาะ ก็เลยลองหว่านดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะถึงหน้าหนาวใช่ไหม ก่อนที่จะถึงฤดูเก็บเกี่ยว <laughs> เก็บพับสวนนะ ก็เลยลองหว่านดูอีก ก็โอเค ก็ถือว่าสวยอีกเช่นเคยนะ แต่ว่าเราเปลี่ยนที่นะ เวลาเราหว่านอะไรปลูกอะไรเนี่ย เราจะต้องสลับที่ให้เขาเรื่อยๆ เพื่อจะได้ไม่ ซ้ำอยู่ที่เดิมเขาก็จะสวยนะคะ แล้วก็ ถือโอกาสเลยถอนมาเลยนะ เพราะว่าจะมาทำอ่อมนะ <laughs> อยากกินอ่อมนะ ก็เลย พวกนางก็สวยแล้วนะ ก็ถือว่าเติบโตเจริญเติบโตพร้อมที่จะสามารถเป็นอาหารเป็นผักให้เรารับประทานได้แล้ว ออยก็เลยเก็บมา เพราะว่าตั้งใจอย่างที่บอกเราจะทำเมนูอ่อมนะคะ ก็เลยดึงเอาพวกนางออกมาเนี่ยค่ะ ก็ถือว่าสวยอยู่เนาะ ก็คงจะได้กินไปอีกสักพักเลยนะ ก่อนที่จะ ทำการเก็บพับ <laughs> ช่วงการทำสวนของปีนี้เนาะ ก็ยังมีอะไรอัปเดตให้ดูเรื่อยๆอยู่นะคะ แล้วก็ยังมีแครอทนะคะ แครอทก็กำลังสวยเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เขาออกหัวแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ ตอนนี้ก็ให้ดูใบของคุณเธอก่อนนะคะ กำลังสวยงามเลยนะ ตอนนี้ออยก็จะไม่ปลูกอะไรที่มากไปกว่านี้ ก็จะปลูกแค่พอดีกินตัวเองเนาะ เพราะว่า ปลูกเยอะหาคนที่จะเอาไปช่วยกินก็ลำบาก <laughs> ก็เลยลองนะคะ ก็ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ ก็เลยเนี่ยล่ะเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ ถือว่าสวยใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับแครอทนะคะ แล้วก็ปาปริก้าคราวที่แล้วก็เคยอัปเดตให้ดูนะคะ แต่ว่าก็ยังแบบมีความรู้สึกว่าคุณเธอยังสวยได้ไม่หยุดไม่หย่อนนะ ออกลูกดกมาก ถ้าเป็นคนก็ไม่รู้จะเลี้ยงยังไง <laughs> หวาดไหวเนาะ ก็เลยดีนะ นี่เป็นผักนะเนี่ย ออยพูดเล่นนะ ชอบเป็นคนพูดเล่นอย่าถือสานะ สำหรับใครที่ผ่านเข้ามาแวะเข้ามาใหม่ๆเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นสไตล์ของออยนะ ก็คือเขาดกจริงๆนะเนี่ย ต้นแต่ละต้นเนี่ยโห จับลูกแบบ เยอะมากๆนะคะ ก็เลยแบบโอ้ยสบายเลยนะคะ มีปาปริก้าที่สดๆนะคะ ได้ปลูกกินเองเนี่ยปลอดสารนะคะ ก็รู้สึกว่าดีใจมาก เพราะว่า ปีนี้ก็เนี่ยแหละสิ่งที่น่าภูมิใจที่สุดนะ ออยคิดว่าก็คงจะเป็นปาปริก้า เป็นอีกหนึ่งผักที่ภาคภูมิใจนะ ในจำนวนพืชผักของเรานะ เพราะว่าออกผลดีมาก ส่วนพริกนะคะ ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ จะบอกว่าน่าพอใจไหมก็โอเคอยู่นะ ก็ถือว่าดกแต่ว่าออยลุ้นว่าเมื่อไหร่มันจะมีแดดสักทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีแดดเนี่ยพริกเรามันก็จะไม่สุก ก็จะแดงไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็โอ้ยเราก็ลุ้นลุ้นลุ้นนะ เพราะว่า อย่างที่รู้ว่าเดือนนี้เดือนหน้าเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเป็นเข้าสู่ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว เดี๋ยวก็จะเริ่มหนาวแบบจริงจัง แล้วเขาจะแดงทันหรือเปล่า เรามาลุ้นกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเขา เป็นสีแดงเปลี่ยนสีเมื่อไหร่ เดี๋ยวออยจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเขาแดงช้ามาก เพราะไม่มีแดดเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ครึ้มตลอดนะคะ ฝนตกตลอด ส่วนโหระพาของเรานะคะ ก็ยังโอเคอยู่นะคะ ยังโอเคพอใช้ได้นะ ถือว่ามีกินตลอด จนกระทั่งคงจะถึง หิมะลงนู่นแหละนะ ก็ยังสวยอยู่ก็เลยอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะ หลังจากที่ห่างหายไปนานสำหรับ อัปเดตโหระพานะ กระถางนี้กระถางเดียวนะ กระถางอื่นออยก็เริ่มโละแล้วเนาะ เพราะว่าก็จะเหลือเอาไว้ให้ตัวเองได้พอได้กิน เพราะว่าบางทีมันถึงหมดฤดูกาลเนี่ย เราจะต้องรีบทำการพับสวนนะ พับสวนผักของเราเอาไว้ เพราะว่าถ้าถึงหน้าหนาวมาเนี่ย เราไม่ทำการเก็บผักเนี่ย พวกเธอก็จะแห้งแล้วก็นอนสลบกันไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้คุณเธอยังโห แล้วโดนแสงแดดนะคะ อ่อนๆนะคะ คือแดดมันจะมาบ้างนิดหน่อยนะ คือมันจะแทรกมาตอนดีโชคดีที่มันออยก็ต้องการนะ เวลาบันทึกภาพได้แสงแดดมานิดนึงตอนค่ำๆ แล้วก็คลึ้มเหมือนเดิมนะคะ แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งชนิดเช่นเดียวกันที่ออยสามารถลงได้2ครั้งในปีนี้นะ ก็คือหอมแดงนะคะ คราวที่แล้วเนี่ยออยเคยอัปเดตให้ดูนะคะ ก็คืออีกแปลงหนึ่งนะคะ ก็ทำการ รับประทานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แบ่งสรรปันส่วนนะคะ แบ่งให้พี่คนไทยด้วยนะ ก็เอาไปทำ เขาเรียกอะไรอะ ดองนะคะ เอาไปทำผักดองด้วย เพราะว่าเอาหอมแดงไปทำเป็นผักดอง เพราะว่ามันเยอะมากตอนนั้นเนาะ แล้วอันนี้ก็เลยเป็นอีกแปลงหนึ่งที่ออยมาทำการปลูกอีกรอบก่อนที่จะเข้าหน้าหนาว ก็โอเคสวยดีใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็โอ้สาระแหน่นะคะ คุณเธอนี่ยอมจริงๆนะคะ คือแตกเยอะมาก ตอนนี้ออยก็ ไม่รู้จะทำยังไงก็เริ่มถอนนะคะ เพราะว่ามันอย่างนี้มันต้องถอน <laughs> เพราะว่ามันเยอะเกินไปใช่ไหมต้องถอนนะ ถอนทั้งหญ้านะ ถอนทั้งสะระแหน่เนี่ย ออยคิดว่าออยจะโละก่อนนะ เดี๋ยวก็จะปลูก เหลือไว้บ้างให้พอได้กิน เพราะว่ามันเยอะเกิน มันก็ไม่ดีอะไรก็ตามใช่ไหมคะ ถ้าเยอะเกินนะ <laughs> แล้วก็มานี่เลยนะคะ ผักชี ไทยใช่ไหมอันนี้ก็ต้องเรียกว่าผักชีไทย นะคะอันเมื่อกี้ผักชีลาวเนาะ ก็ทำไมออยถึงเอาไว้แบบนี้นะก็คือว่าจุดประสงค์ความตั้งใจก็คืออยากจะเอาปล่อยให้เขาเนี่ยเมล็ดเขาแห้งนะคะแล้วพื้นที่ตรงนี้ออยก็จะปล่อยให้เขาร่วงลงไปเลยพอถึงหน้าหนาวมาเขาก็สลบเดี๋ยวพอถึงฤดู ใบไม้ผลิเขาก็จะสวยขึ้นมาได้ใหม่เนาะ ส่วนดาวเรืองโห ประทะกับแสงแดดอ่อนๆยามเย็นนะคะก็รู้สึกว่าสวยงามมากเลยนะคะก็เป็น ดาวเรืองที่มี ความสวยในแบบฉบับของตัวเองนะคะ เพราะว่ามันจะมีหลายสายพันธุ์นะคะอันนี้เป็นดอกใหญ่ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นดาวเรืองดอกเล็กนะแล้วก็สังเกตนะคะดอกเขาก็จะไม่เหมือนกันนะคะดอกเล็กอันนี้ก็จะเป็นสองสีผสมกันเห็นไหมคะก็จะมีสีแดงผสมกับสีเหลืองใช่ไหมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะที่สวยนะก็ยังก็เหมือนเปรียบเหมือนคนเนาะคนนี้อาจจะสวยแบบในสไตล์แบบนี้คนนี้อาจจะสวยหวานคนนี้อาจจะสวยเปรี้ยวดอกไม้ก็เช่นเดียวกัน <laughs> ก็จะมีสวยแบบฉันสวยหวานนะฉันสวยเปรี้ยวนะแล้วมานี่เลยนะคะอีกหนึ่งสายพันธุ์ก็คือตั้งแต่เริ่มต้นคลิปให้ดูไปเลยนะอันนี้ก็จะเป็นโหคุณเธอเปรี้ยวจริงๆนะเปรี้ยวจี๊ดนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งดาวเรืองที่ ผสมผสานได้สวยสวยงามอีกแบบหนึ่งก็อันนี้ก็จะไม่ดอกไม่โต มากเท่ากับสีเหลืองดอกใหญ่นะแต่ว่าคุณเธอก็สวยนะก็จะเป็นสีผสมเนาะ ก็ผสมทั้งแดงทั้งเหลืองทั้งส้มแล้วก็ต้นนี้น่าจะ ไม่แน่ใจว่าชื่อเขาชื่ออะไรนะแต่ว่า <laughs> ก็อย่างที่ออยบอกแล้วดอกไม้มันเยอะมากบางทีออยก็จำชื่อไม่ได้แต่ว่าคุณเธอเนี่ยสวยอยากจะนำเสนอ ออยเรียกว่า ต้นหิมะก็แล้วกันเนาะเพราะว่าเขาจะเหมือนเนาะใบเขาสังเกตสิคะ <laughs> ก็จะเหมือนสีหิมะอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ขออภัยด้วยนะถ้าเกิดว่าออยพูดชื่อไม่ถูกนะเพราะว่ามันมีเยอะมากปลูก หลากหลายสายพันธุ์ผสมกันบางทีมันก็ในสมองในทื่อเลยเนาะแต่ว่าเขาสวยก็เลยเก็บเอามาฝากว่าอัปเดตความสวยของคุณเธอให้ดูนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นดอกไม้ อีก ดอกเล็กๆเนาะ ดอกเล็กๆแต่เขาก็ยังมีความเขาเรียกอะไรฉันก็ไม่ยอมเธออะไรเงี้ยเธอก็สวยฉันก็อยากสวยบ้างนะแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มกรอบลงไปบ้างแล้วเนาะเพราะว่าอย่างที่ออยบอกแหละ อากาศช่วงนี้เริ่มแล้วเนาะแล้วยิ่งเข้าสู่เดือนกันยาแล้วเนี่ยโอ้โหแดดนี่คงจะต้องยิ่งโหยหามากๆเลยนะมันจะมีน้อยมากๆเลยนะคะอุณหภูมิก็จะเริ่มเย็นลงเรื่อยๆนะ ก็ พอ summer ปีนี้รู้สึกไม่เป็น summer แล้วก็มาพอจะเข้าสู่ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยก็ต้องทำใจนะ มันก็จะยิ่ง หาแสงแดดยาก ก็ลุ้นเอาบางวันอาจจะมีแสงแดดนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะที่สวยงามมากนะดอกนี้เนาะ ลืมชื่ออีกแล้วเหมือนกันนะ ไม่รู้ชื่อภาษาไทยเรียกว่าอะไรเนาะ เยอรมันก็ลืม <laughs> แต่รู้ว่าคุณเธอสวยแล้วออยก็ชอบอะไร ผึ้งนะคะ มาตอมเกสร แหม เนี่ยแหละเนาะ เวลามีเปรียบเหมือนคนนะ ก็ถ้าเกิดว่ามีความสวย มีความดี คนก็จะอยากเข้ามา อยู่ด้วยมาดอมดมนะ ก็เหมือนกันกับดอกไม้นะคะ แล้วก็ออยคิดว่าคลิปนี้ก็คงจะปิดท้ายด้วยดอกสีม่วง ดอกสีม่วงเนี่ยอย่าสงสัยนะคะ ออยจะมีหลายสายพันธุ์นะคะ มันก็จะออกสลับสับเปลี่ยนกันเนาะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ออยก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการชมพืชผักสวนครัว แล้วก็ดอกไม้สวยๆจากสวนออยนะคะ เอาเป็นว่าอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ อาร์แอล Channel ไว้นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งไว้ด้วยเวลาออยอัพคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกันเนาะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ มีแต่ความสุข มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ อาร์แอล Channel สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ